สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องหนุ่ยหนีเมือง คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองของเวสป้าเกียร์มือที่ได้มีการใส่ชุดคิท 177cc เข้าไปว่าจะมีอัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่ จะเปลืองน้ำมันมากไหม โดยข้อมูลการอัปเกรดของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนใส่ชุดคิท 177cc ของ pinassco ใช้ชุดไฟ CDI แปลงจากรถ KR 150 ใช้คาบู N Pro Arm ท่อไอเสียใช้ของ JL ทรงลอดใต้เครื่องปลายออกด้านขวา รถคันนี้ผมอัปเกรดขึ้น เพียงเพื่อต้องการอัตราเร่งที่ดีขึ้น แล้วก็วัสดุชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ยทนทานขึ้น เน้นในการใช้งานขี่ทางไกลขี่ออกทริปนะครับ ไม่ได้เน้นความเร็วสูงความเร็วปลายที่มากมายเหมือนสายซิ่งสายทำความเร็วอะไร และพอดีช่วงกลางเดือนเนี่ยผมได้มีโอกาสเอาคันนี้ออกทริปไปสระบุรีมวกเหล็กนะครับ ไปกลับ 300 กิโล ก็เลยจะบันทึกอัตราการกินน้ำมันมานำเสนอเป็นคลิปนี่แหละครับ ก่อนออกเดินทางผมจะทำการเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ในการแวะเติมครั้งต่อไปจุดที่ 1 2 3 4เนี่ยจะทำการบันทึกปริมาณน้ำมันที่เติมแต่ละครั้งเอาไว้ โดยน้ำมันที่ใช้ในทริปนี้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล95
ไปไหนเนี่ยพี่
เต็มถังครับ
ไปไหน
อ๋อไปสระบุรีนะ จองบ้านจองอะไรไว้ตั้งแต่ปลายเดือนวันใกล้ๆจะไปพายุเข้า
โอ้ถังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่อยู่ฮะ
เปลืองน้ำมันป่ะพี่
ตอนนี้เปลืองอยู่ครับ
เออนะ
สัก4 ลิตรก็พอครับมันต้องได้ใส่ออโต้ลูปด้วยฮะ
แค่นี้เนอะ
ครับ4 ลิตร รอบแรก4 ลิตรใช้
หัวใจสำคัญของการขับขี่เวสป้ารุ่นเก่าก็คือน้ำมันออโต้ลูปซึ่งตัวช่วยของผมก็คือขวดผสมออโต้ลูปแบบบีบตวง อัตราการผสมของผมในทริปนี้ก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรต่อออโต้ลูป 30 มิลลิลิตร ตัวอย่างเช่นถ้าผมเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไป 3 ลิตร ผมก็จะผสมออโต้ลูปไป 90 มิลลิลิตร ซึ่งอัตราผสมเนี้ยไม่ตายตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าทริปที่มีอากาศร้อนกว่านี้วิ่งทางไกลแช่ยาวๆก็อาจจะต้องผสมมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้ระยะทางผ่านไป 80 กว่ากิโลแล้วนะครับ ผมแวะเติมน้ำมันที่จุดแรกปตท.ที่ลงจากเลี่ยงเมืองสระบุรีออกมานะครับ ก่อนมุ่งหน้าไปทางโรงปูน
โอฮอน95เต็มถัง 4.3 แล้วกันดู พอแล้วครับพอแล้วครับ 154 บาท
เติมถังที่ 1 เต็มถัง 154 บาท ได้น้ำมัน 4.3 ลิตร จากเส้นเลี่ยงเมืองสระบุรีจุดที่เติมน้ำมันถังที่ 1 นะครับ ตอนนี้ถึงปากทางมวกเหล็กแล้ว ผ่านมา 20 กิโล เดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันถังที่ 2 ให้เต็มถังนะครับ เพื่อตุนเอาไว้ขี่เล่นในมวกเหล็ก
โซฮอน95เต็มถังครับ
เติมถังที่ 2 40 บาท 1.1 ลิตร
เมื่อกี้มา กี่โลวะ20 โลก็หมดไปลิตรหนึ่งพอดี น้ำใสยังเว้ย สดอะ
The next day.
วันที่ 2 ขากลับ แต่เราไม่ได้กลับทางเดิม เราขี่เข้าไปทางเขื่อนป่าสักนะครับ เพื่อจะไปแวะที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ไปขี่รถเล่นแล้วก็ไปถ่ายรูปชมวิวกัน ออกจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ผมวิ่งไปทางเส้นอำเภอพัฒนานิคม ตั้งใจจะไปออกถนนเส้นสระบุรีหล่มสักนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องผ่านตัวเมืองสระบุรี
โซฮอน95เต็มถังครับ พอครับ ขอบคุณครับ 101
เติมถัง 3 100 บาท 2.7 ลิตร จากแยกมะนาวหวานใช้เส้นทางสระบุรีหล่มสัก ตอนนี้เราพ้นจากเลี่ยงเมืองมาแล้วนะครับ วนลงเส้นพหลโยธิน สระบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้ว ผ่านไป 35 กิโล เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันถังที่ 4
โซฮอน95เต็มถังครับ นั่นแหละครับ
เต็มนะพี่นะ
เต็มถัง
ถ้าสังเกตในคลิปผมจะมีหลายครั้งที่ต้องคอยกำชับน้องพนักงานให้เติมน้ำมันให้ตรงถัง มันเป็นสีสันหนึ่งของการขี่เวสป้าเก่านะครับ อย่าไปซีเรียส แต่ว่าเราต้องคอยรอบคอบคอยตรวจตราดูณตอนนี้เต็มถัง 80 บาท 2.2 ลิตรครับ ตอนนี้ก็ถึงคลองหลวงใกล้จะเข้าบ้านผมแล้ว แวะเติมน้ำมันให้เต็มถังเพื่อจะสรุปอัตราการสิ้นเปลืองทั้งหมดในทริปนี้นะครับ ถังที่ 5 เติมไป 130 บาทได้ 3.6 ลิตร
ในส่วน Autolube ก็ผมใช้ปตท.กระป๋องทองนะครับ Ptt Challenger ก็ 1 ขวดลิตร ใช้ระยะทางในทริปนี้ไปกลับจนกลับมาถึงบ้านก็ไม่หมดนะครับ 1 ลิตร เอาใส่ขวดตวงบีบตามปริมาณที่เหมาะสมก็ยังเหลืออีกประมาณ ค่อนๆหนึ่งนะฮะเหลืออยู่1 ใน 3
ระยะทางรวมในทริปนี้วิ่งไปทั้งหมดไปกลับ 307 กิโล เติมน้ำมันไปทั้งหมด 13.9 ลิตร เอาระยะทางรวมมาหารกับปริมาณน้ำมันรวมก็จะได้อัตราสิ้นเปลืองรถคันนี้อยู่ที่ 22 กิโลต่อลิตรนะครับ ที่ความเร็วเฉลี่ย 80-90 ออโต้ลูปเปิดใช้ 1 ลิตรไม่หมดนะครับ เหลือประมาณ 1 ใน 3 การันตีได้เลยว่าออโต้ลูป 1 ลิตรถ้าตวงให้ถูกต้องเนี่ยวิ่งได้เกิน 300 กิโลแน่นอน ขอบคุณทุกการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบใช่คลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ช่องหนุ่ยหนีเมืองด้วยนะครับ สวัสดีครับ